สวัสดีพี่น้อง สวัสดีด้วยพี่น้องมาไปกล้วยบวชชีกันพี่น้อง อันดับแรกเนาะเราก็สิเอากล้วยห้ามเอากล้วยไปต้มนะพี่น้อง อันนี้คือต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ อันนี้อันข่อยต้มกล้วยมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง แต่นี่ข่อยจะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะ ใส่ตู้เย็นไว้หมู่บ้านนี่แหละคือต้มเอาใส่ตู้เย็นไว้ให้มันแข็งตัวแล้วพี่น้อง พอมันแข็งตัวแล้วเราค่อยเอามาเฮ็ด ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเห็นไหม กล้วยบวชชีแข็งนะพี่เพื่อนๆ <laughs> โมเมนพี่นะเพื่อนๆนี่ กินได้สำบายพี่น้อง อันนี้คือกินได้อยู่ได้นี่ คือกินได้เลยนี่ กินได้เลยนะ อืม กินได้เลย แต่ว่าเราจะเอาไปทำกล้วยบวชชีนะเดี๋ยวสิบห้าพาไปเบิ้งนะ พาไปเบิ้งอันนี้คือปอกกล้วยนะพี่น้อง กล้วยนี่คือเขาปอกนะเอาเปลือกออกพี่น้อง เอาเปลือกออกเนาะแล้วเขากับผ้าเป็นซี่เนาะผ้าเครื่องดาบผ้า อันนี้ ประมาณนี้พี่น้อง ก็ผ่าครึ่ง แล้วก็ตัดเนาะ ครึ่งหน่วยพี่น้องเป็นซี่ซี่ชิ้น พอค่ำพออันค่ำหนึ่งพี่น้องทำกันเพื่อนๆอันนี้ก็จะเอากะทิเอากะทิเทใส่หม้อนะครับเอากะทิเทใส่หม้อแล้วก็ จะเคี่ยวนะครับแล้วก็จะน้ำตาลน้ำตาลทรายนะเพื่อนนะ เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลทรายลงไปเนาะ เทไปเลยเราถ้าเราอยากได้หวานเราก็ใส่เยอะถ้าเราอยากได้หวานน้อยเราก็ใส่น้อยเนาะอันนี้คือเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเนาะกล้วยบวชชีนี่ ดูหน้าตาดูหน้าตากล้วยบวชชีเพื่อนๆ โอ้ยคือเหลียวบนกันแต่มันแค่สิบพอเห็น นี่เนาะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่เนาะ โอ้ยจะเป็นหยาก <laughs> เสร็จแล้วนี่จะได้กินแล้วกล้วยบวชชีเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่ออกมาก็จะประมาณนี้เนาะนี่เห็นไหมคำหนึ่งพอดีเพื่อนๆอืม ร้อนนิดนึง อืม จะบอกว่า กล้วยเรานุ่มมาก นะเพื่อนๆ กล้วยนุ่ม ครับ รสแบบกลมกล่อมนะฮะรสอร่อย ไม่หวานเกินนะพอดีแล้วก็ออกมันแล้วก็ มีเค็มมาตัดนิดนึงเนาะ อร่อย อร่อยมากเพื่อนๆ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บมามากินนำกันเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี มาเด้อเจอมลามาเด้อบาสุกเจพัลลานะ น้องพัลลา เจอมลาน้องบ่าวสุกบ่าวหน่อยเด้อทั้งสปปลาว สุขุสุคนแฟนคลับทุกคนเด้อพี่น้องเด้อทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ จังใดก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพีพีพี่ปานาอาสุขุสุคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจอัน พรเนาะ ที่เขามาให้กำลังใจอันพรเนาะ จังใดกับฝากพี่ป้านาอาสุขุสุคนเด้อพี่น้องป้องฝ่าย อ่านฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แน่เนาะ ฝากอัน กดติดตามเนาะกดอ่า ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับช่องอ่าอัมพรชาแนล นะพี่น้องเนาะ จังใดกับฝากในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้องใหม่ไว้อบอ่อยอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องจากช่องในเด้อพี่น้องเด้อ มามากินนำกันพี่น้องแซ่บแห้งแซ่บแซ่บ อืม แซ่บเนาะ ถ้า ถ้าเฮ็ดกินเองนะพี่น้องนะมาได้ ถ้าไปซื้อเขาครับ ได้กินน้อยเดียวนะ อาจจะไม่ได้รสชาติเดียวกับที่เฮาเฮ็ดเนาะเพราะว่ากล้วยเฮานี่สิบ่เละเด้อพี่น้องกล้วยจะไม่เละนะครับกล้วยสิบ่เละเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยก็ยังแบบ แข็ง กล้วยก็ยังแข็งนุ่มนะไม่ใช่ว่าแข็งแบบนั้นนะเพื่อนๆแบบ มันไม่เละอ่ะกล้วยไม่เละนะครับเป็นกล้วยแบบนุ่มเนาะถ้าใครได้ทานนะฮะจะรู้สึกว่าเออมันอร่อยจริงๆเนาะ อืม แซ่บดีพี่น้อง อันนี้หอมไม่ได้ใส่อันน้ำปุ่นใส่ด้วยพี่น้องตอนเห็นนะ ไม่ได้ใส่นะ ขอจะเอากล้วย อันดับแรกนะจะเอากล้วยไปต้ม นะ กล้วยไปต้ม แล้วก็พัก พักให้มันหายห่อนนะพี่น้องพักให้มันหายห่อนแล้ว เอาใส่ตู้เย็น เอาใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นสักวันหนึ่ง มื้อต่อมาครับก็เฮ็ดเอาออกมากับมาปอกเปลือก แล้วก็ผ่าครึ่งก็จ้างอ่านก็จ้างข่อยเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจในได้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันคลิปต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย